ไปดูนะครับสำหรับเหตุวัยรุ่นนะครับที่ได้มีการก่อเหตุยิงกันจนทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วก็ได้รับบาดเจ็บครับ เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับได้รับแจ้งมานะครับจากศูนย์วิทยุกู้ภัยกู้กู้ชีพกู้ภัยเจ้าแม่ทับทิมยะลานะครับเมื่อเวลาประมาณหนึ่งนาฬิกายี่สิบนาทีของเมื่อคืนมาเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับโดยชาวบ้านที่ถูกยิงนะครับก็มีอาการสาหัสนะครับได้รับบาดเจ็บบริเวณใกล้กันนะครับกับป้อมยามของอปพรสวนขวัญเมืองนะครับก็เกิดขึ้นในเมืองเลยนะเหตุการณ์นี้ไม่น่าเชื่อนะครับ
ค่ะ
หลังจากที่เกิดเหตุและเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะครับพบผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสหนึ่งรายนะครับทราบชื่อก็คือนายมูฮัมหมัดอายุสิบเจ็ดปีเองนะครับได้มีบาดแผลนะครับถูกยิงบริเวณแผ่นหลังทะลุหน้าอกนะครับจำนวนหลายแผลเลยทีเดียวครับไม่รู้สึกตัวเจ้าหน้าที่ก็ทำการช่วยเหลืออย่างเต็มที่และผู้บาดเจ็บเนี่ยก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวนะครับก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาครับจากนั้นครับคุณผู้ชมครับต้องบอกว่านะครับได้มีการสอบถามนะครับบริเวณจุดที่เกิดเหตุนะครับก็พบคราบเลือดจำนวนหนึ่งนะครับส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับอีกหนึ่งคนนะครับก็คือชื่อว่านายฮารีซันครับอายุ ยี่สิบสาม ปีครับบาดแผลถูกยิงเข้าที่บริเวณไหล่ขวาแล้วก็ใต้คางครับอาการสาหัสเช่นเดียวกันเนี่ยครับพลเมืองดีเนี่ยก็ได้ช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาลศูนย์ยะลานะครับในการช่วยชีวิตเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับกลุ่มที่ก่อเหตุนะครับก็ใช้ความชำนาญในพื้นที่เนี่ยหลบหนีไปอย่างรวดเร็วเลยทีเดียวนะครับขณะนี้ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็คาดว่าน่าจะเป็นฝีมือของกลุ่มวัยรุ่นนะครับคู่อรินะครับที่ล้างแค้นเรื่องส่วนตัวนะครับกับก่อนหน้านี้เนี่ยมีประเพณีงานบุญงานชักพระก็เลยออกมาเที่ยวกันทำให้เกิดปัญหายิงกันในพื้นที่นั่นเองครับ